หนูไปแยกขยะตรงนั้น
แยกก็คือเอาพวกขยะที่มันเป็นของรีไซเคิล เอากล่องโฟมนะครับ เอาไปไว้ในขยะรีไซเคิล เอาพวกขนมเอ่อกระป๋อง
ถุงขนม
กระป๋องกระป๋องหรือน็อตนะครับ เอาไปไว้ที่ขยะรีไซเคิลครับ
แล้วก็กล้วยและแอปเปิ้ล
กล้วยกล้วยเป็นขยะเปียกนะครับ
แล้ว เป็นขยะเปียกแล้วต้องใส่ถังขยะ ขยะเปียก ปิดตาแล้ววาดรูปค่ะ สนุกค่ะ มองไม่เห็นอะไรพยายามจินตนาการแต่ก็ไม่ค่อยตรงและก็มีสัมผัสด้วยครับ
ในส่วนของ Kids Zone นะคะก็ชอบมากเพราะว่าให้เด็กได้รู้จักว่าการแยกขยะคืออะไร เพราะปกติที่บ้านอ่ะมีเรื่องของการแยกขยะอยู่แล้ว งานนี้จะทำให้น้องอะค่ะรับรู้ว่าการแยกขยะเอาไปใช้อะไรต่อได้ มันไม่ใช่แค่การแยกขยะอย่างเดียว แต่ว่าประโยชน์ของการแยกขยะเอาไปทำอะไรต่อเพื่อสังคมหรือเพื่อโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนนะคะ ในส่วนของความยั่งยืนเนี่ยมันเริ่มจากง่ายๆเลยค่ะ นอกจากที่เราจะคิดแล้วเนี่ยก็คือลงมือทำอะไรก็ตามที่มันอยู่รอบๆตัวที่มันมีความยั่งยืนค่ะ อย่างเช่น การแยกขยะ การใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับไปใช้ใหม่คอนเซปต์ง่ายๆแต่ว่าถ้าเกิดเราลงมือทำเนี่ยในอนาคตมันจะช่วยเสริมสร้างความยั่งยืนได้อย่างแน่นอนค่ะ
งานนี้นะครับเป็นงานที่ดีมากเลยครับ มันเป็นการที่จุดไอเดีย แล้วก็เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ แล้วก็สิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนางานของเราต่อไปได้ในอนาคต
ก็งาน SX สองพันยี่สิบสอง ปีนะคะ ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ค่ะ แล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ sustainability ได้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ มันก็จะมีการแข่งขันเคสธุรกิจก็ได้มีหลาย ๆ ทีมหลาย ๆ โครงการหลาย ๆ มหาลัยได้มา present ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็ได้ inspiration ในการทำงานเพื่อสังคม แล้วก็ทำ sustainability ให้มันยั่งยืนต่อไปได้ค่ะ
พอเข้ามากิจกรรมเยอะมากแล้วก็มันละลานตามาก คือแบบดูสนุกไปด้วยอะค่ะ ใช่
เวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้คนทำวิดีโอคนทำหนังอย่างเราได้มีโอกาสได้มาแข่งขันนะครับ ด้วยประเด็นของเวทีนี้ที่พูดถึงเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเออเรามองว่าโลกร้อนมันไม่ใช่เพราะคนคนหนึ่งทำครับมันคือคนทุกคนทำ แล้วการที่โลกมันจะดีขึ้นได้ มันก็ไม่ใช่เพราะคนคนหนึ่งทำเหมือนกัน มันก็ต้องเป็นเพราะเราทุกคนต้องช่วยกันครับสามคำให้กับเวทีนี้ป่าพามาเฮ้